เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนายพลชัยโสภากัน ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายพลชัยโสภากัน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ มุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีความเป็นเลิศด้านวิชาการและเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม บนพื้นฐานความเป็นไทย โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สอง การบริหารงานงบประมาณ สาม การบริหารงานบุคคล และ สี่ การบริหารงานทั่วไป ข้อมูลด้านบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบสาม คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สิบ คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบห้า คน ผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดรวบยอด ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์การสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ข้อที่สอง ด้านบริหารจัดการการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศของการเรียนรู้ ข้อที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารจัดการกิจการนักเรียน และระบบจัดการช่วยเหลือผู้เรียน ข้อที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดการวางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้อที่ห้า ด้านงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสถานศึกษา ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวง และส่วนราชการเจ้าสังกัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มีผลสำเร็จตามนโยบาย ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ด้วยความรวดเร็ว ตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น โรงเรียนเป็นสนามสอบ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที ข้อสอบมาตรฐานปลายปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ กศน.อำเภอเมือง อำนาจเจริญ สอง ดำรงตำแหน่งประธาน เครือข่ายโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย สาม ประธานชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ประธานสมาพันธ์ครูจังหวัดอำนาจเจริญ ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชนและสังคม เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานหรืออยู่ร่วมกับผู้อื่น โอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่สอง ขอบพระคุณค่ะ